มาให้น้องวันนี้คือตัวปั้นหม้อนะคะที่
อ๋อไม่ใช่ที่พี่สั่งเข้าบ้านชิ้นแรกอะนะ
ตอนนี้วอเริ่มบอกแล้วว่าฟาร์มมึงเร็วๆหน่อยเพราะว่ากูเมื่อยนะคะเรามาร้อง Happy Birthday สั้นๆอีกสักหนึ่งครั้งไหม
ได้ครับ
แบบสั้นๆเลยนะให้บอเป็นคนร้องนะคาดหวังนะถ้าพร้อมแล้ว3 2 1เรียบร้อยค่ะ ไม่เคยผิดหวังอันนี้พร้อมจ้ะอวยพรแล้วก็ แค่นี้เลย เราเวลาไม่เยอะ ใช่ใช่เพราะว่าลีโดคิดเวลานาที งั้นอ่ะหนูลูกขอซึ่งเขียนว่าบักจอยแล้วก็แฮชแท็กพร้อมเพย์ แล้วก็มีรูปพร้อมในหลากหลายเวอร์ชันนะคะอันนี้จะเป็นรูปก่อนฉีดฟิลเลอร์นะคะแล้วก็เป็นโบท็อกร่องแก้มนะคะโอเค
ไม่รอด้วยเป่าแล้ว
ไม่เป่าเลย
เปล่าเลย
เอาล่ะมางั้นวอมองเหมือนอยากขอความช่วยเหลือรบกวนพี่ทีมงานคะมาเอาเค้กกลับไปสักครู่ค่ะแล้วเดี๋ยวเราจะมีให้ทุกคนเนี่ยเข้ามาอวยพรกันโดยที่เราจะมีโจทย์ในการอวยพรอันนี้นอกสคริปต์เลยนะนอกเพราะว่าเราเป็นคนมีความสามารถอยู่แล้ว เราจะมาเริ่มกันที่บอลก่อนละกัน
ครับผม
บอลตอนนี้เรากลายเป็นนักร้องเต็มตัวแล้ว
อ่ะอย่าถึงขนาดนั้นเลยดีกว่า
ฟายอยากให้บอลเนี่ยอวยพรน้องแต่เป็นในรูปแบบของการใส่ทำนองขึ้นมาแบบด้นสด
ครับ ได้อยู่แล้ว
ได้ไหม
ได้อยู่แล้ว
อาจจะเป็นแบบเอาเพลงที่เราแบบปล่อยไปแล้วสนงสลามหรืออะไรก็แล้วแต่แต่ว่าเป็นเปลี่ยนเนื้อเป็นคำอวยพรน้องแทน
เป็นเพลงคนอื่นได้ไหม
ได้อยู่แล้ว
Happy birthday to you
ไม่น่าคาดหวัง
Happy birthday to you
เออ
Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
เออไป
ก็เป็นทำนองไหม
ก็เป็นทำนองแล้วอวยพรไหมก็อวยพร
นี่ อวยพรด้วย
งั้นพูดพร้อมกันนะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ครับ เย้
กลับเลยแล้วกันไอเดียอวยพรน้องหน่อย
อวยพรนะฮะก็ขอให้น้องนะครับผมมีความสุขความเจริญนะครับผมคิดสิ่งใดขอให้สมปรารถนา
ฮะ
ขอให้ประสบความสำเร็จทาง
ค่ะ
หน้าที่การงานนะครับไม่ว่าจะเป็น ทางใดก็ตามที่อยากจะทำนะซีรีส์เล่นละครเพลงหรือว่าในด้านการเรียน
อืม ค่ะ
ครับผมก็จะคอยสนับสนุนอยู่ตรงนี้แหละ ครับผม
ค่ะ
ก็ Happy Birthday ครับผม
Happy Birthday ค่ะ
ครับ
อันต่อไป
ครับขอบคุณครับ
พี่หยินล่ะพี่หยิน
ก็คล้ายๆกันครับผมก็อยากจะให้น้องเห็นแบบน้องจะติดเศร้าติดอะไรมากมายอยากให้น้องแบบ
ค่ะ ใช่ใช่
เสพความสุขเยอะๆแบบว่าเราอย่าไปดึงว่าเฮ้ยเรากำลังเศร้ามันจะเป็นการแบบสะสมพลังลบไง
ค่ะ
อยากให้แบบว่าเออโตแล้วก็คิดบวกๆเข้าไว้แล้ว
อืม
อืม
ก็มีความสุขมากๆแล้วก็ทำอะไรก็เราสนับสนุนกันตลอดเวลาอยู่แล้ว ใช่สู้ๆ
ต้องบอกเลยว่าวง Paper Plane เนี่ยแต่งเพลงมาให้พร้อมเลยคือทรงอย่างแบดแต่แซดอย่างบ่อย
อืม
อันนี้คือสุดๆนะคะยิ่งโดยเฉพาะใน Close Friend เราจะเห็นบทเพลงเศร้าๆจอดำบ่อยๆจนหลังเริ่มงงว่าอันนี้มึงเศร้าหรือมึงไม่จ่ายค่าไฟบ้านนะคะเพราะว่าจอมืดจอดำตลอดเลยอ่ะต่อไปพี่วอขาเว้นว่างจากการปั้นหม้อมาวันนี้อวยพรให้น้องหน่อยค่ะ
ใครบอกเว้นนะเดี๋ยวไป
เดี๋ยวปั้นต่อเหรอ
ต่อนะ
ค้างไว้อยู่ฮะ
อย่าให้รู้นะว่าของขวัญวันเกิดน้องคือเซรามิกกับสตีนะ
อืมเอ้ยทำไมคุณ spoil งั้น
แล้วแต่ใช่ด้วยใช่ไหม
ครับ
อ่ะโอเค
ครับผมก็ขอให้ น้องเติบโตไปในทางที่แบบ ฝันเอาไว้นะครับอยากทำอะไรคิดสิ่งอะไรก็ลุยเต็มที่ครับผมก็เราก็อยู่ตรงนี้แหละครับก็พร้อมสนับสนุนแล้วก็ขอให้มีความสุขกับชีวิตมากๆนะลองโอ๊ย
ค่ะ ค่ะ อืม โอ้ย
ผมพูดไม่กี่คำน้องเขาร้องไห้แล้ว
เขาร้องไห้
งั้น
ฟ้าเฉลยไหมคะ
ครับ
ตาซ้ายน้องคอนแทคเลนส์หลุดค่ะตอนนี้
อ๋อ
ครับผมมีความสุขมากๆสุขภาพแข็งแรงด้วยที่สำคัญดูแลสุขภาพตัวเองดีๆไว้ลุยเป้าหมายที่ตัวเองตั้งไว้นะฮะมีความสุขมากๆครับผม
ค่ะ ค่ะ และนี่คือพี่วอฮะสุดท้ายพี่วอจ๋าพี่ฟ้าขอยืมไมค์หน่อยโอเค พี่มาร์คอยากจะบอกอะไรกับพี่พร้อมบ้างลูก
ครับจริงๆก็พูดไปแล้วในวิดีโอนะครับแต่ก็ผมเนี่ยพูดไปพี่พูดครับพูด ครับผม
เดี๋ยวพูดอยู่พูดอยู่
ครับก็ขอให้พี่พร้อมมีความสุขมากๆครับผมแล้วก็เรียกได้ว่าเราคงเป็น partner กันไปอีกยาวๆแน่นอนนะครับก็ สู้ๆผมเป็นกำลังใจให้พี่อยู่เสมอนะมีอะไรก็ฮะ
ดีนะมึงไม่เห็นกูร้องครั้งแรกนี่ครั้งที่สอง
เอ้ยผมเห็นอยู่ข้างบนนะ ผมนั่งดูอยู่เมื่อกี้
เนี่ยครั้งที่สองไงที่กูร้องไห้ต่อหน้ามึงไง
ก็ได้
พวกเรากลับเว้ย
สามคนนั้นรอแป๊บนึงนะเดี๋ยวจะมาแป๊บนึงนะ
ก็เอาเป็นว่าผมเป็นกำลังใจให้ตรงนี้อยู่เสมอนะครับ อยากจะร้องไห้เมื่อไหร่ก็หันมาหาผมแล้วกัน
อ่ะเรียบร้อยใช่ไหมคะเรียบร้อยนะคะพักจะกลับเข้ามาร์กนะคะโอเค สุดท้ายแล้วอยากให้แบบพี่หญิงเป็นตัวแทนแล้วกันเนาะในการบอกว่าพูดถึงน้อง ซื้อหม้อมาคืนน้องยังคะ ถือโอกาสวันเกิดเลยไหมล่ะเป็นของขวัญนะ
นี่ไงผมไปปั้นเดี๋ยวผมปั้นให้
ทำไมไม่ปั้น
อ๋อ ก็คือว่าให้บอกช่วยกันปั้นหม้อกับวอเหมือนหนังเรื่องอะไรนะโกดโกดใช่ไหม แบบว่ามีการแบบว่าช่วยกันปั้นหม้อขึ้นมาแล้วเดี๋ยวจะเอาหม้ออันนั้นคืนกลับมาให้พี่พร้อมถูกต้องไหม
ครับผม
ซึ่งอันนี้ก็คือว่าไม่ต้องเสียบปลั๊กไฟอะไรแล้ว
เดี๋ยวเราร้องไห้
เสียงพี่อั๋นหัวเราะอย่างดังอยู่ข้างบน
เรื่องอะไรอ่ะทุกคนคะเอาเป็นว่าขอเสียงปรบมือให้ทั้งสี่ท่านด้วยค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
น้องพร้อมนะคะพี่หญิงนะพี่วอแล้วก็น้องมาร์คเองเดี๋ยวไปพักผ่อนสักครู่
ถ่ายรูปกันไหมถ่ายรูปกัน
เนาะ ถ่ายรูปกันก่อนไหมคะ
ขอถ่ายรูป
ถ่ายรูปกันก่อนไปค่ะ
หนึ่งสอง โอ้โห รัวมากเลยนะฮะ
โอ้โห ถอดแมสสักครู่ได้ไหมคะ พี่อันจ๋า ได้โอเคถอดแมสสักครู่ค่ะ
โอ้โห คุณห่างขนาดเนี้ย
มา มอง มองกล้องมองกล้อง Y2K สุดๆแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ ฝั่งนี้ไม่เท่าไหร่ มันมีอยู่อีหนึ่ง ตะโกนมาหล่อมากหล่ออุ้ยมันไม่มีอยู่จริง อันนี้คือการละเอียดถูกต้องไหมคะเอาล่ะมาอ่ะขอเสียงปรบมือให้กับหนุ่มๆทั้งสี่ท่านด้วยค่ะพี่บอลพี่หญิงพี่บอยพี่มาร์คพี่เด ขอบคุณด้วยนะคะอยากเชิญพักผ่อนก่อนสักครู่ เรียบร้อยเอาล่ะพี่พ้องค่ะโอเคมาอยู่กับตัวนะเดี๋ยวต่อไปพี่พ้องจะมีอีกหนึ่งเพลง คือเมื่อสักครู่เนี่ย